Teen News อัปเดตข่าวสารเพื่อการเรียนรู้กับช่วง Teen News
คุณผู้ฟังคะประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นสมาชิก เอเปค นะคะแล้วก็ตลอดปี สองพันยี่สิบสอง นี้หรือว่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะไทยเราเป็นเจ้าภาพการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกค่ะตลอดทั้งปีเลยนะคะซึ่งในการเป็นเจ้าภาพ เอเปค นี้ในปีนี้ของไทยนะคะเราก็จะได้แสดงศักยภาพต่างๆในหลายๆด้านเลยแล้วก็มีแนวคิดหลักในการดำเนินการของ เอเปค ตลอดปีนี้ที่ไทยเป็นเจ้าภาพว่าเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลซึ่งมาจากภาษาอังกฤษที่กำหนดไว้ว่า Open Connect Balance ค่ะแต่ละคำมีคุณค่ามีความหมายนะคะแล้วก็จะมีการประชุมในส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆค่ะคุณผู้ฟังก่อนที่ในช่วงปลายปีนั้นจะได้มีการประชุมสุดยอด เอเปค เกิดขึ้นแล้วก็จะนำการประชุมในส่วนย่อยด้านต่างๆเนี่ยมาสรุปรวมกันนะคะเพื่อที่จะส่งต่อไปสู่เจ้าภาพในปีต่อไปแล้วก็ดูว่าเรามีการต่อยอดที่จะร่วมมือในด้านต่างๆกันอย่างไรของสมาชิก เอเปค นะคะทีนี้การประชุมล่าสุดที่ซันจะนำมาเล่าคุณผู้ฟังวันนี้นะคะเป็นการประชุมเครือข่ายด้านการศึกษา เอเปค ครั้งที่ สามสิบเก้า ค่ะซึ่งจัดวันนี้เลยที่โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพมหานครนะคะโดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมมีดอกเตอร์สุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้นำเสนอนโยบายในหัวข้อคุณภาพการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะท่านพูดถึงประเทศไทยที่เรานะคะ ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพเอเปคในปีนี้แล้วก็ในสิ่งที่เราจะได้แลกเปลี่ยนกันในเรื่องของการศึกษาก็คือการส่งเสริมคุณภาพการศึกษาและสร้างความร่วมมือค่ะเพราะไทยเชื่อว่าการพัฒนาทุนมนุษย์ผ่านการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่จะพัฒนาเศรษฐกิจในระยะยาวนะคะและประเทศไทยก็เชื่อด้วยว่าเราจะต้องมีความพยายามร่วมกันที่จะทำให้การเรียนรู้นั้นมันไม่หยุดลงเด็กทุกคนต้องมีการศึกษาได้ต่อไปโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะสิ่งนี้คำนี้ประโยคนี้เราได้ยินกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเป็นแนวทางหนึ่งเลยนะคะที่รัฐบาลในชุดนี้ให้ความสำคัญกับคำว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังการศึกษาก็ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเด็กทุกคนจะต้องได้รับการศึกษาอย่างเต็มที่พลเมืองต้องเข้าถึงการศึกษาอย่างมีคุณภาพดอกเตอร์สุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการท่านบอกว่าการประชุมครั้งนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องของการปรับปรุงพัฒนาการศึกษาของแต่ละประเทศให้ตอบสนองกับการจ้างงานในตลาดแรงงานค่ะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกันนะคะเพราะนี่คือการศึกษาที่เป็นการศึกษาในยุคการระบาดของโควิดนะคะแต่ละเขตเศรษฐกิจสูญเสียการเรียนการสอนไปกว่าสองปีไทยเราเองนะคะก็ใช้แนวทางในการแก้ปัญหาด้วยการใช้การศึกษาทางไกลเร็วขึ้นกว่าที่คิดมีหลายประเทศค่ะที่รับมือโควิด สิบเก้า เหมือนไทยเลยก็คือเอาแนวทางการศึกษาทางไกลเข้ามาช่วยแต่บางประเทศก็อาจจะแตกต่างนะคะทีนี้หลังจากนี้ไทยเราก็จะพยายามเปลี่ยนแปลงไปสู่การเรียนรู้ที่จะเน้น การปฏิบัติมากขึ้น คือจะไม่ใช่แค่นั่งอยู่ในห้องเรียน แต่จะมาบวกรวมกันไปเลยทั้งส่วนของการนั่งเรียนและบวกกับการปฏิบัติ ให้เด็กได้นำความรู้ไปใช้เลย แล้วก็จะพัฒนาเรื่องของการทำงานเป็นทีมด้วย แล้วตอนนี้โรงเรียนใหญ่ๆหลายแห่งนะคะ เริ่มทำไปแล้วด้วย ซึ่งประเทศไทยเราเชื่อว่าการเรียนรู้ที่คู่กับการปฏิบัตินะคะ จะเป็นกุญแจสำคัญของการศึกษาการเรียนรู้ในอนาคตด้วย และอย่างที่บอกค่ะว่าข้อมูลจากการประชุมนี้นะคะ ประชุมเครือข่ายด้านการศึกษาเอเปคครั้งที่ สามสิบเก้า ที่เพิ่งเกิดขึ้นนี้ จะมีการสรุปเป็นการตกลงเชิงหลักการที่ไม่ผูกมัดแล้วไปนำเสนอสู่การประชุมสุดยอดเอเปกที่จะจัดในช่วงปลายปีนี้ต่อไปด้วยค่ะ
Teen News อัปเดตข่าวสารเพื่อการเรียนรู้กับช่วง Teen News